สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับ คุณออยูนิคุนะครับ คุณมนัสวีนะครับ คุณเยลโลเวล คุณคิงเคซี่คอมเมดี้ คุณมิสเตอร์ต่อเต่า คุณฟิลลี่ดินอตบลู คุณยูซุป คุณซี่ขาวซีเค แล้วก็คุณพาคินนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะ ก็เหมือนเดิมนะครับ แนวทางการผ่านหอคอยนะครับ Generation Tower West นะครับ ในส่วนของด่านที่ สิบห้า นะครับ อ่า ด้วยทีมหุ่นฟรีนะ รอบนี้ต้องใช้นักบิน ยู อาร์ พอสมควรนะครับ เพราะว่าบอสมันหลบได้ค่อนข้างเยอะนะ ขนาด เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ยังหลบได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ใช้นะครับ ก็จะมีชินนะครับ อ่า ตัวบั๊กของเกมตอนนี้นะครับ ชินดาบนะครับ เป็นตัวที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะให้ขับอาร์เทเลโกเฟม อามาสุนะครับ เพื่อมาใช้ map เคลียร์ไอ้พวกแก๊งล่างทองนะครับ แล้วก็ต้นอื่นนะครับ ตามนี้เลยนะ มีโอซิอองนะครับ เดี๋ยวตะไคเซตาทีนะครับ ฟินิกเอาไว้สไลด์เข้านะครับ ไว้สไลด์เข้า ก็คือเงื่อนไขการผ่านด่านมันต้องไอ้นี่ สไลด์เข้าไปที่จุดนะครับ อย่างที่เคยทำคลิปตอนที่ใช้ตัว ยู อาร์ ก่อนหน้านี้นะ แล้วก็อีกทีมนึงนะครับ ก็จะเป็นทีมเดิมนะครับ ทับแบทเนลยานฟรีนะ ดากันดั้มนะครับ ตัวสไตฟีดอมเมทิออนะครับ ดับเบิลเซตาฟูนาเมอร์ดับเบิลเซตานะ แล้วก็ไนกันดั้มมาช่วยแทงนิดหน่อยนะครับ น่าจะได้แทงอยู่สองทีมั้ง <laughs> นะครับ อ่ะ ทีมประมาณนี้ของใส่ให้เต็มสุดนะครับ เพราะว่าบางที damage อาจจะขาดนิดๆหน่อยนะ เพราะว่าด่านนี้ อ่าศัตรูถึกนะครับ แล้วก็เอาจริงคือหลบเก่งนะ <laughs> ค่อนข้างน่ารำคาญเลย ถ้าเกิดใครมียาน ยู อาร์ ก็ใช้ยาน ยู อาร์ ไปเถอะครับ มัน เก้าสิบแปด เก้าสิบสอง เนี่ยหลบวืบๆเลยนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูแนวทางการผ่านด่านกันนะครับ ก็สำหรับ pattern การเดินนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตามนี้เลยนะ อ่ะ เริ่มมานะครับ เซตาที เพิ่มคาเรนแล้วก็มายิงแปะ debuff นะครับ แล้วก็มาที่ลักคลายนะครับ เพิ่ม morale point ไป
私は不 要な戦いを望みません。
แล้วก็ตัวนี้นะครับ เร่ง morale point เช่นกัน ก็เดินขึ้นมานะครับ ยิงตัวโล่ตัวล่างนะ อ่า ตรงนี้เราให้เซตาทีช่วยนะครับ แปะรถเด็บนะ มันจะตายพอดีนะครับ
動きが見える。
โอเค ทีนี้ก็มาที่ลักคลายอีกทีหนึ่งนะ มาเอา buff นะครับ แล้วก็ยิงทางซ้าย ตรงนี้ให้เนียลซิอองช่วยนะครับ
させません。
เสร็จปุ๊บก็สาด map ไปขวานะ
止まってください。
อ่าแล้วก็ Full Armor Double Zeta นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นมา เอา buff นะแล้วก็ยิงตัวโล่อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าตัวช่วยเนี่ย ตัวช่วยให้เป็นไอ้เจ้านี่นะลักคลายนะครับ โอเค มันจะยิงแล้วตัวโล่ตัวบนมันจะมากันนะ จะตายพอดีนะ อ่าเสร็จปุ๊บก็เอา ไนกันดั้มนะครับมา ทิ่มไปที่ตัวนี้นะ แล้วก็ใช้ Full Armor Double Zeta ช่วยนะครับ นี่ก็จะตายพอดีเหมือนกัน อ่ะเสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้ อ่ะใช้ อาโมโร่นะครับ Dark Gundam นี่ก็ขึ้นมาตีตัวนี้นะ อันนี้ก็ให้ Full Armor Double Zeta ช่วยอีกทีนะครับ แล้วก็ Full Armor Double Zeta ก็จะขึ้นมา อีกทีนึงนะครับมายิงตัวนี้ ลดเลือดนะ ยังไม่ต้องช่วยนะครับ แล้วก็เอา Dark Gundam อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับยิงเก็บนะเพื่อจะต่อช่องเดินต่อนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเข้าไป จัดการกับ พวกบอสนะครับ เข้าไปจัดการพวกบอส อ่าทีนี้ ตรงนี้รู้สึกจะตายนะครับเดี๋ยวอาจจะต้อง เคลียร์ก่อนแป๊บหนึ่ง คือต้องยิงให้มันตายพอดี ถ้างั้นอ๋อเดี๋ยวผมต้องเดินด้านนี้ก่อนโอเค เอาชินนะครับขึ้นมาตีตัวนี้ก่อนนะแล้วก็อาสนะช่วยนะครับ
逃がしはしない。
แล้วก็เร่ง morale point นะครับ โอเคตรงนี้เดี๋ยวผมเช็ค damage นิดนึงนะ อยู่ที่ประมาณ สองหกนะครับน่าจะต้องตีประมาณสัก หกเจ็ดหมื่น โอเคไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวเราจะใช้ Dark Gundam นะครับ Dark Gundam ตัวของชินแล้วกัน อ่าขึ้นมายิงตัวนี้นะครับ คีออสกันดั้มนะ อันนี้คือต้องยิงให้โดนนะ ต้องยิงให้โดนนะครับแปดสิบเก้าเนี่ย
逃がしはしない。
โอเคนะ เสร็จปุ๊บก็อามูโร่เลยครับ burst มา burst มานะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาประมาณช่องนี้นะ อ่าแล้วก็ยิงตัวนี้ให้ตายนะครับ ยิงให้ตายพอดีนะครับ ก็คือลุมไป ลุมไปนะ คือมันต้องมีสักตัว มัน <laughs> ต้องโดนนะมันต้องยิงให้โดนเนี่ยบางทีก็ชอบวืดนะ โอเคโดนอยู่นะครับ อ่าทีนี้ก็ เดลต้าไคนะครับเดลต้าไคก็ขึ้นมา เอ้ยจริงเดลต้าไคไม่ต้องขึ้นแหละอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ก็ยิงไปได้เลยนะครับ อ่ายิงไปได้เลยอันนี้ก็ให้อัมโลช่วยไปนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บก็ชินนะครับขึ้นมา จบงานนะครับ เก็บตัวนี้ก่อน อ่าลุมไปเลยนะครับ ก็คือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้บางทีมันก็วืดนะ โอเคนะครับประมาณนี้ทีนี้ก็มาเก็บไอ้พวกตัว ลูกน้องแถบนี้นะครับอันนี้แล้วก็เอาไอ้นี่ขึ้นมา เบิร์สก่อนเนลซีอองนะ อ่าอันนี้ผมจะตีตัวใกล้นะครับอันนี้ก็ให้ เซตาทีช่วยแปะ debuff นะครับ โอเค แล้วก็ขึ้นมาต่อนะครับ ใช้ฟินิกนะเดินมาตีนะครับให้มันตาย อ่าแล้วก็ฟินิกนะครับ ฟินิกผมจะเอาขึ้นมาเดี๋ยวนะ ตัวนี้มาตีถึงเอามาช่องนี้แล้วกันนะครับ ก็ตีที่ตัวล่างนะครับแล้วก็ให้นีโอซิอองช่วยตีไปนะ โอเคทีนี้ก็เหลือไนกันดั้มนะครับ ไนกันดั้มก็ ไหลขึ้นมา อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ standby อ่าอันนี้ตีฟินิกนะครับ ตรงนี้เราก็ลุมส่วนไปเลยนะ ตัวโล่กันนะครับ อ่าตัวนี้มันจะตีชินนะ ก็ลุมทุบไปนะครับ โอเค อ่ะมาลุยต่อนะครับเดี๋ยวจัดการตัวนี้ก่อนนะสเตล่านะครับสเตล่าสเตล่านี่ มันจะวุ่นวายนิดนึง มันจะวุ่นวายนิดนึงนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวเรา ฮิวทีดึงก่อนนะครับ เติมเลือดก่อน จริงๆผมอยากไปเติมตรงนู้น งั้นเอาทีมเอาทีมนี้กันทีมขวานะทีมทับนะครับ ทับเป็นเนลฮิวตรงนี้แทนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปฮิวตรงชินอีกทีหนึ่ง โอเคนี่ก็เดี๋ยวขึ้นมาจัดการกับเซล่านะครับ อ่าตัวนี้ โอเคขึ้นมานะครับ ดาร์คกันดั้ม ก็มายิงนะครับ อ่าตัวอื่นที่ช่วยนะครับ คือมันจะค่อนข้างวืด วืดค่อนข้างง่ายนะ เดี๋ยวผมเอานี้ก่อนดีกว่า อาซึนะนะครับ โหมันยิงไม่โดนอีก ให้ตาย คือนี่แหละเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์มันต่ำมากเลย ไม่เป็นไรอ่ะเดินขึ้นมานะครับ เดินขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวกระโซ่ตัวนี้ต่อนะ อามูโร่นะครับ อ่ะลุมไป มันต้องมีโดนบ้างนะ โอเคโดนอยู่นะ โดนอยู่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอาเดลต้าไคขึ้นมานะครับ อันนี้พยายามใช้ท่าที่มันยิงโดนๆนะ ลุมไปเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์มันจะต่ำนิดนึงอ่ะแปดสิบกว่า บางทีมันก็วืดนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ ชินนะครับ ชิน เดี๋ยวชินจะขึ้นมาแมปทางนี้นะครับ เอ่อ เดินมาประมาณช่องนี้ นะครับ แล้วก็ จัดการบอลก่อน ตอนนี้ชินมาได้บัฟนะ อันนี้แล้วก็สาดแมปไปนะครับ เคลียร์ไปนะ ก็สาดมาที่มุมด้านนี้นะครับ โอเค ที่เหลือก็เดี๋ยวรอจัดการกับ โบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอานีโอซิออง เดินตามขึ้นไปนะ ขึ้นมาประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ เซตาทีนะครับ เซตาทีนี่มานี่ ฟูลอาร์เมอร์ดับเบิลเซตานะครับ ก็เอามา มาประมาณนี้แล้วกัน อ่าดักกันดั้มนะครับ ดักกันดั้มมานี่เลย อ่าอันนี้ยิงได้เลยนะครับ มันจะ ไม่สวนนะเพียงแต่ว่า <laughs> มันจะไม่โดนเอานะครับ แต่ก็ต้องลุ้นให้โดนเนี่ย ไม่โดนไม่เป็นไรนะยิงไปนะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ อ่าอันนี้ยิงที่โบนะครับ อ่ายิงโบจะโดนอยู่นะ เพราะเดี๋ยวต้องเคลียร์โบนะครับ ฟินิกก็ตามมานะ แล้วก็ ตัวอื่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอา ไอ้เจ้านี่มันจะเดินอยู่ที่ หกช่องนะครับ ค่อนข้างไกล อ่าไม่เป็นไร ยอมตายไปตัวนี้ ไม่ได้ใช้แล้วนะ แล้วก็โตโร่ตามมานะครับ น่าจะตายเพราะมันเดินหลาย หลายชั้นสเต็ปนะ อันนี้ก็ป้องกันไปก่อนนะครับ เอ่อ ป้องกันอีกทีหนึ่งนะ อ่า ทีนี้ ใช้ไนกันดั้มแทงให้นะครับ อันนี้ก็สวนได้แหละ อ่ะเหมือนเดิมอีกทีนึง โอเคฐานเสร็จมันหมดแล้วนะ อ่าตัวด้านนี้นะครับอันนี้ผมจะยังไม่ตีมันนะ อ่าด้านบนนะครับ ด้านบนนี่ สวนไปเลยก็ได้ แล้วก็ทางขวานะครับปล่อยเหมือนกันนะ เออโดนสัตว์แบบ ตายซะงั้น ไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวมา จัดการโบต่อนะครับจัดการโบกันดั้มนะ อันนี้เราก็ เดี๋ยวต้องให้อาซึนะเป็นคนปิดนะครับ อ่าตรงนี้ เอาฟูนาเมอร์ดับเบิลเซต้านะครับขึ้นมา น่าจะยิงเท่าที่ยิงได้ไปก่อน โอเคมาประมาณนี้ก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะจริงๆขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้เนี่ย โอเคแล้วก็ ยิงเก็บไอ้ตัวกิกกี้สักตัวหนึ่งนะครับอ่ะยิงตัวนี้ก็ได้ แล้วก็ อามูโร่นะครับ burst ไป แล้วเดี๋ยวจะมายิงไอ้นี่นะ โบกันดั้มอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคตรงนี้ให้ อาซึนะช่วยไปนะครับ อ่ะเสร็จปุ๊บก็ อันนี้เพิ่มความแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ตีไปนะครับ Burning นะ จัดการ Burning เนี่ยครับแล้วก็ลุมไปนะ แล้วก็ น่าจะต้องยิงอีกทีหนึ่งนะครับ ไป โอเค เนี่ยมันจะมีโอกาสวืดนะ อ่าไม่เป็นไรครับชินเร่ง morale point นะครับ แล้วเดี๋ยวเช็ค damage ก่อนนะ ว่า กดลงหรือเปล่านะ ขีดขาดไป สองหมื่นเนี่ยครับเนี่ยมันเพราะมันวืดไง เพราะมันวืดเนี่ยเพราะมันวืด ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ไนท์กันดั้มนะขึ้นมา ไปเนี่ยครับ โอ้ไม่โดนอีก โชคดีรักทายเรายังถึง อ่ะ เราต้องการอีกแค่สองหมื่นเนี่ยแหละ
止ま
เราต้องการอีกสองหมื่นเนี่ยแหละนะครับ โอเคนี่ก็มา ชินนะครับ เข้าไปตีนะ โอเคนะครับ โอ้โหเหมือนจะนั่นด้วย ชินเบิร์ดอีกทีหนึ่งแล้วกันเพื่อความชัวร์ โอเคนะครับ <laughs> น่าน่าจะโดนเลยนะรอบนี้ เอาเพื่อ damage โอ้โหเก้าสองอีก อ่ะ โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฟินิกซ์นะครับ ฟินิกซ์เพิ่มช่องเดินช่องหนึ่ง อ่าแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็เช็คด้วยนะว่า map ถึงหรือเปล่านะ ถ้าถึงนะ ก็ยิงเก็บไอ้นี่นะครับ อ่าแล้วก็สไลด์เข้านะครับเหมือนเดิมจบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการผ่านด่านนะครับ ในส่วนของหอคอยนะครับ West Tower ชั้นที่ สิบห้า นะครับอ่าอันนี้ก็ด้วยทีมหุ่นฟรีนะ แต่ก็ใช้นักบิน ยู อาร์ อยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะ น่าจะ สี่ คนนะ สี่ห้า คนนะครับอ่าโอเค ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจบไปที่นี้ละกันหากใครที่ชอบนะครับ ถูกใจและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันใน channel นะ รวมถึง Subscriber ทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับ คุณพาคินนะครับ คุณซีขาว ซี เค คุณยูซุป คุณฟิลลี่ดีนอตบลู คุณมิสเตอร์ตอเต่านะครับ คุณคิงเคซีคอมเมดี้ คุณเยลโลเวล คุณมนัสวีนะครับ แล้วก็คุณออยูนิคุด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ